สวัสดีครับเพื่อนๆต่อจากเมื่อวานนะฮะ นี้เอ่อ เราก็มาใช้งบแบบประหยัดนะครับประหยัดนะครับก็ที่นี่เขากางเต็นท์นะครับผม คืนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับแล้วเราก็ อ่า ซื้อ ไก่มานะครับผมที่อีกหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้มน้ำปลาแล้วก็ เราก็ ไปเจอดอกแคป่านะครับเดี๋ยวเราจะต้มทำต้มยำใส่ดอกแคป่านะครับ ก็จะมี นี่ ห้าบาทนะครับ ที่นี่ นะครับเบ็ดเสร็จแล้ววันนี้เราใช้ไปทั้งหมด อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะฮะ เรามีงบมาเที่ยวคราวนี้สามร้อยบาทนะฮะเหลือห้าสิบบาท นะครับ ห้าสิบบาทเราทำไงเนาะ ครับอันนี้ข้าวเนี่ยอันนี้ข้าวเราไม่นับแล้วกันนะ <laughs> ข้าวมาจากบ้านเอาของที่เอามาจากบ้านไม่นับแล้วกันนะฮะ นะครับพวกน้ำแข็งน้ำเครื่องดื่มอะไรเงี้ยอันนี้มันอยู่ที่เรานะครับ แต่เราจะพยายาม ของกินที่เราซื้อกับที่พักเราเนี่ยเราจะให้ อยู่ในงบสามร้อยบาทนะฮะเที่ยวให้จบนะครับ น้ำฟรีอยู่แล้วนะครับผมน้ำหมายถึงอาบน้ำฟรีห้องน้ำฟรีอะไรฟรีอยู่แล้วนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศของเพื่อนๆที่มากางเต็นท์ด้วยนะฮะทวนอีกทีนะครับที่นี่คือจังหวัดนครนายกนะครับ นะฮะ จังหวัดนครนายกเอ่อ ที่ ระเบียงไพรนะฮะ นะครับแต่ที่นี่นะฮะบอกเลยนะครับเพื่อนๆอากาศที่เนี่ยมันเป็น อ่างเก็บน้ำนะฮะ สำหรับผมนะอันนี้ส่วนตัวนะคือมันเหมาะกับการเที่ยวในฤดูหนาวนะครับ เพราะว่าหนึ่งลมลมมันไม่มีอ่ะพอลมมันมันเป็นอ่างเก็บน้ำเหมือนภูเขามันล้อมรอบใช่ไหมฮะ ซ้ายขวามีแต่ภูเขาล้อมรอบมันก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันร้อนอบอ้าวอ่ะต้องหน้าหนาวอย่างเดียวเที่ยวก็คือ เราก็ มาผิดแผนไปหน่อยนะนะครับ ถ้าเพื่อนจะมาผมแนะนำนะฮะอ่างเก็บน้ำต่างๆเนี่ยแนะนำเพื่อนมานี่เลยหน้าหนาวอย่างเดียว นะครับ ส่วนหน้าร้อนอย่างเงี้ยเพื่อนเราควรจะไปเที่ยวที่มันโปร่งๆมีลมผ่าน นะฮะก็มีต้นไม้มีลมผ่านคือพูดง่ายๆไม่มีภูเขาบังนะฮะ นะครับมันจะดีกว่าอันนี้ผมคิดเอาเองนะเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะไปว่าสถานที่หรือเปล่าอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะฮะบางที่ก็อาจจะชอบแบบนี้ก็ได้แบบ เออมาอบซาวน่าซะหน่อยเออได้ผอมๆอะไรอย่างงี้ อันนี้แล้วแต่คนบางคนชอบก็มีครับ นะฮะ เหมือน คนชอบลุงตู่กับคนไม่ชอบลุงตู่นะฮะมันไม่เกี่ยว <laughs> เกี่ยวกับการเมืองได้ไงวะเนี่ย นะฮะ ก็เดี๋ยวผม อัปเดตเพื่อนเรื่อยๆนะครับผม เอาตรงนี้เดี๋ยวพอดแค่นี้ก่อนนะครับ